EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EnviTopics กับผมpthansatithนะครับ วันนี้เป็นผู้สมัครท่านสุดท้ายแหละที่ผมจะมาพูดถึงนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมนะครับผู้สมัครผู้ว่ากทม 2022 นะครับผมว่าเราเกาะติดสถานการณ์นี้มาผมว่าเกือบ2เดือนแล้วนะครับที่เล่าเรื่องนโยบายนะครับถ่ายทอดแล้วก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับอันนี้จะเป็นท่านผู้สมัครคนสุดท้ายแล้วหลังจากที่วันนี้จริงๆผมอัดค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับวันนี้วันอังคารที่17นะฮะก็มานั่งอัดการเป็นท่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคิดว่าวันศุกร์เนี่ยผมจะปล่อยตอนพิเศษอีกตอนนึงนะเป็นตอนสรุปความรู้สึกทั้งหมดนะครับที่ผมได้อ่านนโยบายของแต่ละท่านเนี่ยแล้วผมมีความเห็นว่ายังไงบ้างแบบสรุปๆนะครับเพื่อให้หลายๆท่านเนี่ยสามารถ ฟังแล้วก็เอาไปตัดสินใจในการเลือกตั้งวันที่22พฤษภาได้นะครับวันนี้ก็17เข้าไปแล้วเหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวันที่เราได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วนะครับชาวกทมทุกท่าน ก็ ทำให้ครบถ้วนนะครับขออภัยท่านอื่นด้วยที่อาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับก็ขอคุณรสนาเป็นท่านสุดท้ายนะครับ ซึ่งคุณรสนาเนี่ยก็ อยู่ในวงการการเมืองมาช้านานแล้วนะครับ <laughs> อันนี้คุณแม่เล่าให้ฟังนะฮะก็ น่าสนใจนะครับเน้นนโยบายเรื่องเกี่ยวกับการหยุดโกง ผมก็ขอนำข้อมูลจากเพจ Facebook ของคุณรสนาโตสิตระกูลนะฮะ ก็เป็นผู้สมัครอิสระเบอร์7 9นโยบายหลักของรสนาหยุดโกงแล้วได้อะไรนะฮะเดี๋ยวไล่ไปทีละข้อเลยน่าจะมีเฉียวๆด้านสิ่งแวดล้อมอยู่บ้างนะฮะ ข้อ 1 บำนาญประชาชน 3,000 บาทต่อเดือน เริ่มได้ก่อนที่กทมอันนี้ก็เป็นแนวคิดของ Universal Basic Income นะครับก็ ดีนะครับแต่ไม่ค่อยเกี่ยว <laughs> ข้อ 2 ไม่ต่อสัมปทาน BTS ลดค่าตั๋วเหลือ 20 บาทตลอดสาย ข้อ 3 ฟ้าทลายโจรและยาไทยฟรีทุกบ้านอยู่กับโควิดได้กลับมาทำมาหากินได้อย่างมั่นใจ ข้อ 4 เลิกไล่จับหาบเร่แผงลอยจัดทำเลขายดีให้ถูกกฎหมายสะอาดปลอดภัยอันนี้ก็น่าจะเหมือนท่านอื่นๆที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องการจัดการเกี่ยวกับการค้าขายริมถนนนะครับให้มันถูกสุขลักษณะสะอาดแล้วก็จัดการน้ำเสียหรือของเสียขยะต่างๆให้มัน เป็นรูปเป็นร่างเป็นร่องเป็นรอยที่ถูกต้องนะครับก็น่าจะอยู่ในนโยบายข้อนี้แหละ ข้อ 5กระจายงบ50ล้านบาทต่อเขตให้คนพื้นที่ได้ตัดสินใจแก้ปัญหาอันนี้ผมว่าดีนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละเขตมันก็ขนาดพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับประชากรก็ไม่เท่ากัน จะให้50ล้านบาทเท่าๆกันเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อย เหมาะสมสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่า ถ้าได้ทำจริงๆเนี่ยคงจะมีการจัดสรรงบที่เหมาะสมกว่านี้นะครับอาจจะแบ่งตามประชากรก็ได้นะครับหรือแบ่งตามขนาดพื้นที่ก็น่าจะเหมาะสมกว่าแต่อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ว่าทุกเขตจะได้งบประมาณในการจัดการ สิ่งต่างๆในเขตของตัวเองแล้วก็เลือกเองได้นะครับว่าจะทำเรื่องอะไรก่อนซึ่งตรงนี้ผมอยากให้มันมีเกิดขึ้นมากเลยนะบางทีเนี่ยเราอยู่ในกรุงเทพนะครับเราก็รู้สึกว่า เหมือนบ้านเราก็จะมีเขตอยู่เนาะเราอยู่ในเขตบ้านนี้แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นหนึ่ง ในบริเวณนี้เลยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเขตของเราอะนะครับ ก็ถ้าเกิดมันมีการเพิ่ม engagement ให้สามารถอย่างเงี้ยกระจายงบแล้วคนในพื้นที่ตัดสินใจเองได้ว่าจะแก้ปัญหาด้านอะไรเนี่ย ให้มันมีเป็น connection เป็นเครือข่ายเป็น network ในเขตของตัวเองเนี่ยมันน่าจะทำให้อะไรๆในกรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพสิอะไรๆในเขตพื้นที่ใกล้บ้านเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้แบบตรงจุดเลยนะครับผมว่าตรงนี้น่าสนใจมากนะครับไม่รู้ท่านอื่นมีพูดถึงในเวทีอื่นๆไหนบ้างนะแต่ว่าอันนี้ผมมาเจอปะนโยบายของคุณรสนาคนแรกเลยอันนี้ผมชอบนะครับ นโยบายต่อไปนะครับนโยบายที่6ก็คือระบายน้ำท่วมจ้างงานขุดลอก 1,600 คลองฟื้นวิถีท่องเที่ยวเวนิสตะวันออกนะฮะ เรื่องการระบายน้ำท่วมเนี่ยก็อันนี้เน้นเฉพาะ เขาเขียนมาแค่เกี่ยวข้องกับการขุดลอกนะครับจริงๆการขุดลอกก็ช่วยในการระบายน้ำท่วมได้ให้มันคลองมันไม่ตื้นเขินนะครับก็มันก็จะระบายน้ำได้มากขึ้นจริงๆทำแค่นี้ถ้าเกิดทำได้ดีจริงๆนะฮะ ขุดลอกคลองอย่างมีประสิทธิภาพนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจจริงๆไม่มีข้อมูลเลยว่าทุกวันนี้เขาขุดลอกคลองกัน ยังไงจริงๆก็มีงบถูกใช้ไปตลอดนะครับแต่ว่า คุณภาพงานหรือว่า ประสิทธิภาพการขุดมันดีแค่ไหนไม่มีใครทราบมันไม่โปร่งใสนะครับมันตรวจสอบไม่ได้ก็ถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยก็ดีครับนอกจากจะช่วยเรื่องของการระบายน้ำแล้วก็ถ้าเกิดคุณรสนามองเห็นเวนิสตะวันออกนะครับ ก็อาจจะเป็นกรุงเทพก็ได้นะจริงๆผมชอบเดินทางทางเรือนะมันค่อนข้าง สะดวกนะครับแล้วมันก็เร็วกว่ารถยนต์ในบางจุดนะ ตรงคลองอย่างเส้นพวกถนนเพชรเกษมอย่างเงี้ยครับมันจะมีคลองอยู่คลองแสนแสบตรงเส้นนั้นน่ะตอนสมัยผมฝึกงาน ก็ใช้บริการอยู่บ้างซึ่งก็สะดวกสบายดีนะครับแต่คนมันอาจจะเยอะไปนิดนึง นะ แม่น้ำไอ้คลองมันก็ไม่ได้ใหญ่มากอ่ะก็แต่คนก็ใช้บริการเยอะอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าทำให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็น่าใช้งานได้มากกว่านี้เนี่ย คนก็น่าจะเยอะขึ้นอีกนะครับ <laughs> แต่ก็จะไม่ได้ปรับปรุงให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไงฮะก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าไปนั่งเรือทีนี่ ต้องเสี่ยงสิวขึ้นนะครับน้ำมันกระเด็นขึ้นมา อ่ะนโยบายที่7นะครับตั้งกองทุนหลังคาบ้านโซลาร์เซลล์ประหยัดไฟ500บาททุกเดือน โอ้อันนี้น่าสนใจมากครับนอกจากจะประหยัดไฟแล้วเนี่ยยังเป็นการลด การปล่อยกรีนเฮาส์แก๊สด้วยนะครับจากการใช้ไฟฟ้าแต่นี่ก็น่าสงสัยว่าจะทำยังไงนะจริงๆผมชอบคอนเซปต์เกี่ยวกับการตั้งโซลาร์เซลล์นะในตามจุดต่างๆของเมืองมันน่าจะช่วยได้เยอะนะครับเกี่ยวกับข้องกับในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของเมืองกรุงเทพเนี่ย แล้วมันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองด้วยนะครับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ดีครับดี อาจจะแบบสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายในการติดตั้งก็ยังดีนะครับถ้าทำได้ก็ดีครับ นโยบายข้อที่8นะครับติดตั้งกล้อง CCTV 1.5 ล้านตัวกทมต้องปลอดภัยทั้งทางบกและทางน้ำ ดีครับ และสุดท้ายนะครับ นโยบายที่9เลิกรอคิวนานยกระดับ69ศูนย์อนามัยกทมเป็นโรงพยาบาล24ชั่วโมงรักษาฟรี ครับ ก็เป็นนโยบาย9นโยบายหลักของรสนาที่เขา โปรโมทในเพจ Facebook เมื่อวันที่12เมษายนนะฮะ จริงๆผมก็มีโอกาสได้ดูเวทีดีเบตของหลายๆท่านนะครับแล้วก็เห็นแง่มุมต่างๆเยอะพอสมควรแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามิติด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะเป็นถูกพูดถึงน้อยสักนิดนึงอาจจะพูดถึงเรื่องพื้นที่สีเขียว แทนนะครับซึ่งก็ได้มุมมองประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพูดสรุปอีกทีนึงในคลิปถัดไปนะครับ ซึ่งก็น่าจะเร่งออกภายในวันที่20 20แล้วกัน 20 21นะครับก็จะพยายามออกให้เร็วนะครับเพื่อที่จะได้เป็น ข้อมูลประกอบการตัดสินใจของบางท่านนะครับผม โอเคก็โดยรวมก็ผมว่าก็ชัดเจนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมมากมายนักแต่ว่าเป็นเน้นเรื่องการ หยุดโกงแล้วก็ทำสิ่งที่ควรจะทำให้ดีเนี่ยทำให้มันดีทำให้มันถูกต้องนะครับ เนี่ยพอไม่มี how to ประกบมาด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์มากมายนักนะครับเป็นคือมันดีอยู่แล้วล่ะที่ ท่านพูดกันมานะครับแต่ว่าวิธีทำต่างหากที่ น่าสนใจแล้วอยากจะติดตามต่อนะครับว่าถ้าเป็นได้มีโอกาสเป็นผู้ว่าแล้วจะทำยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะมีสกู๊ปพิเศษในการติดตามก็ได้นะครับอาทิตย์หน้าเราคงจะรู้ผลกันแล้ว นะอีกไม่นานเกินรอนะครับสำหรับชาวกรุงเทพ ก็ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันที่22วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์หน้าแล้ว ก็อย่าลืมมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ เข้าคูหากาเบอร์ที่ท่านชื่นชอบแล้วก็ ผู้สมัครที่ท่านเชื่อถือนะครับมีสกด้วยนะครับอย่าลืมศึกษาเพิ่มด้วยบางทีดูแต่ดูแต่ผู้ว่านะลืมดูสกก็ลองดูนะครับว่าในแต่ละเขตของท่านนะครับมีท่านไหนที่นโยบายตรงใจกับท่านบ้างนะครับ ยังไงสำหรับ EP นี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว EP หน้าอย่าลืมติดตามนะครับย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวจะมีสรุปนะครับเป็นความรู้สึกที่แบบ อ่านมาทั้งหมดของทุกท่านที่เป็นตัวเต็งแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ยังไงใครเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับก็ อาจจะส่วนตัวนิดนึงนะครับ <laughs> รอฟังแล้วกันนะครับ เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบๆตัวเราสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตามครับ สวัสดีครับ EnviTopics เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ